ครับ พบกับบรรยากาศการหาปลาตามลุ่มน้ำโขงคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศมื้อฝนตกริน ตกแต่คืนนี่พอ นานๆ จั่งสิได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ใส่เบ็ดใส่ลอบ ครับ มื้อนี้ก็คือยามเบ็ดกลางน้ำโขง หาปลาแข่คือเก่า เป็นได้ยังแน่นอยู่บ่
หลุดละ
มันสิถมนะช่วงแรกๆ นี่ หม่องสันโนนตัวนี้นี่ ถ้าบ่มีขี้เหงื่อนะมันจั่งสิมีลุ้น ขี้เหงื่อมันสิอยู่ทางคอใน ว่าฝนตกรินมันจะถืกดีเว้ย เบอร์ 11 กับบ่แม่นว่าหลังน้อยเกินไปครับ ห้องนี้ยังมีขี้เหงื่ออยู่ ใส่ห้องกลาง อันนี้เป็นตาถืกเว้ย ส่ำนี้ถือว่าขี้เหงื่อบ่หลายส่ำนี้ มันเป็นตาถืกกว่า ถ้ามาถึงพื้นดีบ่ถึงอยู่ดอกนี่ ขี้เหงื่อบ่มี ใส่เบ็ดหน่อย ใส่ว่าหาปลาหน่อย ฝนอากาศแบบนี้ บ่มีคันหินมีหาดมันก็น่าสิถืกเว้ย ถืกบ่ เดี๋ยวจัดเดี๋ยว เขียกนี่แบนในบักกัก โอ้ บ่มีเนาะ ลงใส่มือแรกกับพ่อมานโลด แม่นบ่น้อย ใส่ดังตองอยู่บ่ เบ็ดเฮาหน่อยเด้ เบ็ดเฮาหน่อย
บ่ใหญ่
เออ บ่ใหญ่กะอย่ามัน เฮาใส่ดังตองเอา เบ็ดเฮาหลังหน่อย
เบาหวัง
ได้ลุ้นละ เออ ส่ำนี่ละ ส่ำเบ็ดเฮาลังหน่อยเอา เออ โอเค ส่ำนี่ก็ยัง
ขีดหนึ่งเด้อ
เออ ส่ำเบ็ดเนาะ หารุ่นจังซี่แหละ เฮาบ่เล่นใหญ่คือพ่อใหญ่สม
น้อย
เกือบโลอยู่ตัว ได้อยู่ได้โลนี่
7 ขีด 8 ขีด
โอเค ส่ำนี้ก็ถือว่า
ได้
มันถืกทั้งผีเว้ย ทั้งกลาง ร่องกลาง หอมกลาง ตัวนั้นมันเป็นยังเป็นสันโนนหาดอยู่ พ่อใหญ่สมก็รุ่นนี้ก็มี แล้วก็ได้เฮือน ของสุดท้าย ได้เจออยู่บ่ ได้ลุ้นคือกันอยู่ตัว โอ้ ปลาอยู่หุ้ย โอ้ ปลายาง <laughs> มีปลายางเสย ฮะ เอาเบิดกูปลา ปลายางเริ่มขึ้นเลย ฝนตกนี่ ปลายางก็พอดีงามอยู่ โอ้ มันอยู่ฮูน้ำนอกพี่
สันเขาสิได้กันบ่อยู่
เออ ฮูน้ำนอก เฮาเล่นฮูน้ำในหั่น เฮาอาศัยแต่ว่าปลาเขาคันหิน ต้องเล่นแต่คันหินเท่านั้น ถ้าฮูน้ำใน ถือว่าจังซี่ยังไคอยู่ เพียกหนึ่งได้ปลาแก่ตัวหนึ่ง ปลายางตัวหนึ่ง เสียบเหยื่อก่อนบาดนี่ เพียกที่สองบาดนี่ เพียกแรกเหยียบเสียบใส่เหยื่อแล้ว เพียกที่สองยามต่อ ก็อันนั้นบ่ มันอ่อนหอดลงมาในหม่องอันนี้ติ ถ้าตูดลงมาอีกนี่ให้มันวิดในนี่ บาดนี้ตัวข้อมันเหมือนสิอันนี้ ขาดแต่ว่านี่มั้ง ที่กอเมื่อวานเนี่ย เพราะว่าน้ำมันเริ่มเซาะเลยเด้ มันเป็นคล้ายๆขี้โตนเก่าเขา
แม่นนะส่งบ่ดึงดัก
นี่หยัง โอ้ย ม่วนปลาใหญ่ เบิ่ง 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 อย่ามันดีดตา โอ้ อิหยังนี่ เอาไปปลด โอ้ ซุ่มนี่แล้วมาเกาะ <laughs> ม่วนปลาใหญ่ ก็อ้าขึ้นมา
มันฝังอยู่นั่นบ่ นี่มันขีดขึ้นมา
บ่แน่ บ่ ส่วนมากไม้มันสิมีแต่ไหล ถิ่มลงไว้โลด
แล้วมันปึดปึดปึดอยู่ได้ตอนเช้า
ยังเสือมันไหลมาแล้วมาฝัง ฝังแล้วบาดนี้น้ำเริ่มเซาะแล้วโผล่บาดนี้ ก็เบ็ด มีแต่ของเพียกห่างเบิดเลย
โอ้ย กูถือปลานะ
ถกอยู่บ่ ถ้าปลามันสิถกได้ปลา
โอ้ย งาใหม่ตำอยู่ปกๆ อยู่
โอ้
ฮะ
คือจังเป็นดินๆ อุ้ย ปลา ปลา เด้อ เด้อ ปลาใหญ่เด้อเนี่ย
ปลายาง
เออ โอ้ ปลายางขึ้นเลย ใจเย็น ใจเย็น ตักเอา ตักเอา อย่ามันหลุด โอ้ย มันวีนเลยสิหลุดเลย โอ้ย ปลายางใหญ่
โอ้ย ว่าแม่นใหม่ ตำเรือปกๆ
ปลามันก็ตำเลยเนาะ นั่น พอยังว่า
หลุดแหละ
หันแล้วยังว่า เบ็ดหน่อยๆ นึงเนาะ
มันเบ็ดหลุด
โอ้ย หลุดก็ยังว่ามันวีนเห็นพอน้อยเดียวหนึ่ง เนี่ย โอ้ย ปลายางขึ้นแล้วฝนตก โอ้ย มองตะฟังตัวนั้นดิ
ปลาละตัว
ปลายางขึ้นเลย
ตะฟังโยดนี่สูง
โอ้ย มันตูดลงมา เดี๋ยวตูดตัวนั้นลงมาอีก มันอ่อนหอนนำกันเลยนี่ สับเงี่ยงไข่ระวังมือเด้อ นั่น เก็บดีๆ จานเหยียบเอง เศษเงี่ยงมันกระเด็นมา มีมื้อนี้มานปลายางพี่น้อง ปลายางเริ่มสิขึ้นแล้ว แต่ฟังท่านได้โยดคัก แต่ว่ามันใกล้ห้วยลมลองพอดีมื้อนี้ โอ้ บ่แปลกใจเลย บ่แปลกใจเลย ฝนตกพอดีลมลอง มันเปลี่ยนพอดี เปลี่ยนฤดู เพราะว่าเริ่มลมลองก็คือเริ่มปลายฝนต้นหนาวนะพี่น้อง ส่วนมากเป็นปลายาง ตัวใหญ่เติบปาน เกือบ 2 โลพุ้นแล้วนี่ ตัวน้อยนี่สับเงี่ยงนำ สับแล้วบ่ ปลายาง ใช่แล้วปลาแขเฮา รวบรวมผลงาน คือใหญ่เติบเนาะ ปลายางก็ได้ อ่ะ เดี๋ยว โอ้ ไปลุ้นหาปลา นี่มื้อนี้ละมันเนี่ย <laughs> อ่ะ เดินทางกลับเฮาบัดนี้ อ่ะ บรรยากาศพอดีฝนก็หยุดตกนะพี่น้อง จั่งพ้อๆ กันอีกนะครับ สำหรับบ่าวรัฐนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้กำลังใจคือเก่านะครับ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณครับ เอา ขึ้นเมือก่อนแหละ ผู้นั้นก็ได้ เก็บเอาของก่อน